สิงห์ค่ะสวัสดีค่ะแม่ลีนค่ะสวัสดีน้องส้มสวัสดีมาดามแสงอาทิตย์ชัยหมกนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตค่ะสวัสดีพี่อัมพรนะคะน้องจินตนาใช่ค่ะ น้องจินตนามาจากบ้านออร์แกนิกเอ๊ะส้มไปเจอคุณจินตนาจากเดวันจากน้องภูมินนะคะ มีคุณจินตนาด้วยนะคะเพื่อนๆทักทายคุณจินตนาได้นะคะ คุณจินตนา สวัสดีค่ะพี่หมูจากพี่เวทินค่ะ ค้างค่ะค้างใช่ของส้มก็เป็นค้างๆค่ะพี่ลำดวนนะคะ สวัสดีภูมินด้วยนะจ๊ะจากคุณจินตนาค่ะ อ๋อพี่ลำดวนบอกว่านึกว่ากินแต่ผักนะคะ อ้าว โทรศัพท์ สวัสดีค่ะน้องส้มสวัสดีบ้านจากเพื่อนปรีชาจิตพงศ์นะคะ ทำไมเป็นหน่วง เน็ตค้างแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวส้มเช็คก่อนว่าส้มพัดทุกคนเลยลองสังเกตดูนะคะ สวัสดีค่ะน้องหมูหมูจากแม่ละเมียดสืบสาค่ะสวัสดีพาขวัญประโมภูมิดิตค่ะวันสันทารุไนยค่ะสวัสดีค่ะยายแตนจากคุณครูดวงใจนาดาบุตรค่ะสวัสดีพี่วิไลวันจากมาดามแสงอาทิตย์ชัยหมกค่ะสวัสดีค่ะยายแตน พี่วิไลวันมาอัปเดตหน่อยค่ะได้กี่ดวงแล้วเพื่อนๆกำลังตื่นวันจากพี่อมพรค่ะสวัสดีค่ะพี่ลินจากพี่อมพรค่ะสวัสดีค่ะคุณอมพรจากพี่อิสระค่ะ ด้วยนะคะ ขอแบ่งพี่วันมาได้ยายเอ พี่เวบอกว่าขอแบ่งพี่วันมาได้นะคะ ยินดีต้อน สวัสดีจ้าน้องภูมินจากพี่ลำดวนจันทสิงห์นะคะ กรด้วยนะคะแถวภูเก็ตมีแต่คนรัสเซียเดี๋ยวนี้ใช่ไหม พี่เวทินบอกนะคะสวัสดีครับคุณลินจากพี่ใจนะดาบุตรค่ะ พี่อิสระบอกเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาทักทายส่งกำลังใจนะคะวันนี้ขอแม่เอียดบอกว่ายังไม่เลิกงานนะคะสวัสดีค่ะพี่ละเอียดนะคะจากน้องออลินละพัฒน์ค่ะ จากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีครับคุณจินตนาจากพี่อิสระค่ะสวัสดีค่ะจินตนาจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีพี่อิสระจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่น่ารักจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีเยดินค่ะจากพี่ปิยพรนะคะสวัสดีจ้าพี่อิสระจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีป้าโมจากพี่กัญญารัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะก็ไม่มีหลังบ้านนะ สวัสดีพี่รัฐค่ะจากพี่ปิยพรอุปละค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะจากพี่ต้นวงศกรนะคะสวัสดีน้องต้นจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะน้องภูมินจากอัมภัยค่ะน่าสงสารจังแต่คุณครูดวงใจนะคะ ทานข้าวกันหรือยังคะน้องออนถามทุกคนว่าทานข้าวกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะพี่เอียดจากคุณครูดวงใจนะ พี่เอียดหนูเองค่ะจากน้องออนลิลดานะคะโอ้ลิลพัฒน์ขออภัยค่ะน้องออนลิ สวัสดีค่ะน้องนุ้ยจากคุณครูดวงใจนาดาบุตรนะคะสวัสดีเวทินจากพี่จันยาเอี่ยมสะอาดค่ะ สวัสดีครับคุณนุ้ยจากพี่เวทินค่ะ อีกเช่นเดิมนะคะ ทำไมเอฟเฟกต์นี้มันครึมๆมืดๆ มาซื้อถ่านทุกวันรัสเซียหล่อๆนั่นไงยายแตนบอกนะคะสวัสดีคุณต้นจากพี่อมพรนะคะ ไปไหนแล้วสวัสดีครับคุณต้น ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของพี่ส้มอนุโพสิตนะคะสวัสดีค่ะน้องวิไลวันจากพี่อมพรคำทุมค่ะสวัสดีค่ะคุณจินตนาจากพี่กัญญารัตน์ค่ะแม่พัชรินค่ะ เพื่อนๆทานข้าวหรือยังคะเพื่อนปีชาทานข้าวหรือยัง ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆได้เลยนะคะทุกวันนี้เขาก้าวหน้าสมัครสมา แม่ไพวันตอบกับเพื่อนปีชานะจ๊ะสวัสดีค่ะน้องส้มล้านวิวสวัสดีแม่พัชรินสวนสอนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครอุตรดิตถ์เป็นยัง เจอกันแวะมาทักทายกันได้เลยนะคะ ค่ะ สมัยวันนี้เป็นหน่วงๆเนาะขับรถก่อนค่ะโอเคค่ะแม่วันขับรถกลับบ้านดีๆนะคะยินดีที่ได้รู้จักน้องปีชานะคะจากพี่กัญญารัตน์คำเสียงค่ะ สวัสดีจ้าหมูจากพี่ลำดวนจันทสิงห์ค่ะสวัสดีค่ะแม่ลีน สวัสดีนุ้ยนะคะจากพาขวัญประโมค่ะ สวัสดีค่ะประโมจากแม่ แสงดรอปปังเปมากเปหนักมากเลยพี่เวสวัสดีค่ะคุณจินตนาจากคุณจากพี่อมพรค่ะสวัสดีครับแม่อมพรจากน้องภูมินค่ะสวัสดีค่ะพี่ขา สวัสดีค่ะพี่ไพวันจากพี่วิไลวันสันทารุไนยค่ะ มาดามแสงอาทิตย์ชัยหมกค่ะสวัสดีค่ะคุณลาจากพี่อิสระค่ะสวัสดีพี่อมพรจากพี่กัญญารัตน์คำเสียงค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตนะคะสวัสดีลุงปีชา กดไลค์เลยกดไลค์เลยพี่จันยา ต้องแบบนี้นะคะต้องแบบนี้พี่แปดจากแม่พัชรินค่ะ สวัสดีครับคุณลินจากพี่อิสระค่ะสวัสดีค่ะน้องลินจากแม่ละเมียดนะคะ สวัสดีพี่เอียดค่ะ ฝนตกไหมน้องส้มไม่ตกเลยค่ะแม่เอร้อนมาก ตกเมื่อ2 วันที่แล้วยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุชโพสิตหรือว่าน้องส้มนะจ๊ะน้องส้มเปิดบ้านครึ่งชั่วโมงตั้งแต่1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งค่ะจริงๆวันนี้น้องส้มต้อง อ่านเลยนะคะอ่านเลยสวัสดีรัฐจากป้าโมค่ะสวัสดีป้าโมจากครูใจค่ะสวัสดีพี่รัฐจากแม่เอกกัลยาค่ะอยู่ค่ะสวัสดีครับน้องภูจากพี่เวทินค่ะ ยังไม่ได้หยุ่มนานแล้ว พี่มาดามวันจันทร์นะคะจากพี่เวทินค่ะสวัสดีค่ะน้องเอจากมาดามวิไลวันค่ะ สวัสดี เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาทักทายส่งกำลังใจนะคะวันนี้ขอ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีคุณกะพะด้วยนะคะจนาจากน้องภูมินค่ะมาส่งกำลังใจขอบคุณพี่อมพรนะคะสวัสดีครับป้าโมดสวัสดีครับป้าโมดจากพี่อมพรค่ะสวัสดีค่ะคุณวันจันทร์นะคะ จ้า จ้าพี่ลำดวนตอบกับภูมินว่าจ้านะจ๊ะพาลูกกินข้าวอาบน้ำค่ะอ๋อโอเคค่ะน้องออนพูดแล้วนะคะเพื่อนปีชาเนี่ย สวัสดีครับพี่ลำดวนฮ่าฮ่าเพื่อนปีชาหัวเราะด้วยนะคะเพื่อนปีชาก็สวัสดีพี่ลำดวนนะคะสวัสดีสาวส้มคนสวย สวัสดีค่ะพี่เอจากคุณครูดวงใจนดาบุตรนะคะ พัชรินนะคะ สวัสดีครับคุณนุ้ยจากเพื่อนปีชาค่ะสวัสดีพี่อิสระนะคะจากพี่ปิยพรค่ะสวัสดีค่ะน้องเบจากคุณครูดวงใจนะคะ สวัสดีพี่รัฐจากมาดามแสงอาทิตย์ชัยหมกค่ะสวัสดีค่ะคุณรัฐจากพี่อิสระค่ะสวัสดีพี่อมพรจากพี่กัญญารัตน์คำเสียงค่ะสวัสดีน้องไพวันนะคะจากแม่ละเมียดสืบสาค่ะ อีกเช่นเดิมนะคะ ทำไมเอฟเฟกต์นี้มันครึมครึมมืดมืด พี่แววใช่ไหมพี่แววขึ้นต่อส้มใช่ไหม กำลังจะบอกว่าไม่ได้ทำกับข้าวให้น้องส้มมาดามวิไลวันสันทารุไนยค่ะสวัสดีจ้าป้าโมจากพี่ลำดวนนะคะเหมือนกันเลยค่ะตก2 วันก่อนใช่ค่ะตก2ใจนะคะปีชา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 ป้าโมเรียกเพื่อนปีชานะคะจะไปไหนมาก่อนมาก่อนมาก่อนอย่าเพิ่งไป จากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีครับคุณจินตนาจากพี่อิสระค่ะสวัสดีค่ะจินตนาจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีพี่อิสระจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่จากพี่ จากแม่เอกกัลยาค่ะ <laughs> ป้าโมบอกว่ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะยายเอจากพี่ ส้มใช้ Wi-Fi ค่ะ ส้มใช้ Wi-Fi บ้านนะคะ สวัสดีคุณปรีชาจากพี่จันยาเอี่ยมสะอาดไม่ใช่แบบนี้ค่ะไม่ใช่ <laughs> สวัสดีลำดวนจากพี่จันยาเอี่ยมสะอาดค่ะออนไหนคะ ทำไมค้างเนี่ย ฝนตกใส่ไม่ต้องอาบแล้วจ้า แม่เอ๋ตอบกับเพื่อน สวัสดีค่ะพี่เอียดจากพี่กัญญารัตน์คำเสียงค่ะสวัสดีค่ะพี่